มันก็เงียบดีแท้
เงียบนี่แหละผมก็เรียกว่าแรงแต่เงียบ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเวลาเขาสตาร์ทเครื่องเนี่ยคือมันจะเขาจะทำงานด้วยแบบ มอเตอร์ไฟฟ้าหรือว่าแบตเตอรี่
อื
ครับ
ม
ถ้าเกิดว่าเขาเริ่มแตะคันเร่ง อาจจะมีการผสมผสานระหว่างน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับกับไฟฟ้ามาผสมผสานขณะที่เขาถอนคันเร่งปุ๊บเนี่ย
โอ้ย ครับ
จะตัดมาทำงานของแบตเตอรี่ทั้งหมดเลย
อืม
ครับนั่นแหละ
น้องนิ้วไทยยาวๆไปเลยเด้อจะได้ตัดเฮ็ดหลายๆ
ได้ครับผม
EP เอง
ได้ครับได้ครับ
โอ้ ครับดี
นี่แหละ
เงียบ
เออ
เข้ามาข้างในนี่เงียบ เสียงเครื่องยนต์ก็บ่ได้ยินเลย
บอครับ เพราะว่า คือบ่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เงียบแล้วนะครับเขาก็ในตัวของคัมรี่ก็จะมีวัสดุซับเสียงอีก
อ่า
นะครับเสียงด้านนอกเนี่ยเอา แห้งๆดังๆเนี่ยรถคันนั้นคันนี้แล่นแบบบึนวันวันวันนี่แหละ
อ่า อ่า
ข้างนอกดังนี่ครับ
แม่นแต่ว่าอยู่ข้างในนี่บ่ได้ยินเลย
เออ บ่ได้ยินพี่ชาติลองรถกระจกเบิ่งครับลองรถกระจกลงเบิ่ง
เงียบ
เห็นบ่ครับ
เออ
เห็นบ่ข้างนอกเนี่ยแล่นบักคักเลยแต่ว่าเวลาเอากระจกขึ้นครับพี่ชาติลองเปรียบเทียบเบิ่งครับเอาขึ้นเบิ่งครับ
แม่นแม่นแม่น มีความแตกต่างกัน
ลองกระจกขึ้นปุ๊บ นี่
อืม
คืออย่างเขาอยู่ ในห้องส่วนตัว
เงียบ ครับ
แบบเคลื่อนที่ได้ไหมครับ โลกอนาคตที่แบบเคลื่อนที่ได้ โลกอนาคตแต่ว่า เขาเอามาใส่ในโลกปัจจุบันเรียบร้อยแล้ว
อืม
ครับนั่นแหละ คืออย่างตะกี้เนาะพี่ชาติเขา จินตนาการว่าโอ้ยขี่ยานขี่หุ่นยนต์ออกไปนอกโลก
ครับ อ่า
มีแบบเทคโนโลยีหลายๆเนาะ
ครับครับครับ
เป็นจริงแหละครับ
อืม
เป็นจริงเรียบร้อยนะครับ ทางวิศวะนะครับในการออกแบบ เขา ย่อโลกอนาคตอะจากยาวๆไกลๆครับ
อ่า ครับ
เอามาใส่ในคำลีเรียบร้อยณปัจจุบันนี่แหละครับ
บ่เคยบ่เคยขับรถเก๋งมาก่อน
feel มันอีกแบบหนึ่งครับมันจะออกสปอร์ตอันนั้นมันก็จะเป็นสูงสูง
มันคนละ feel อันนั้นสูงสูง
ครับ
ลุยลุยไปไฮไปหน้าแต่ว่า
ครับ
ครับ
พอมาขับแคมรี่
ความหนุ่มความนะ
มีความรู้สึกนุ่ม
อืม
เงียบ
ครับ
จาก พิชาติแบบ
เบิ่งหรูหรา
ครับเนี่ย
ใส่งานฟอร์จูเนอร์เนาะก็จะเป็นอีก
อ่า อ่าอ่าอ่าเบิ่งสปอร์ตหรูหรา
feel หนึ่ง ครับ
เข็มไม้ 240
ก็จะเป็นอีก feel หนึ่ง
พี่ชาติรู้สึกเย็นไข่ป่ะครับผมปรับให้เย็นไข่ <laughs> มันเย็นไข่นะครับเออ
<laughs>
เย็นเลยเย็นเลย
เย็นนะครับเย็นปรับเย็น ไข่เต็มที่
คือ พี่น้องครับพี่ชาติได้ทดลองขับแล้วพี่ชาติ
สบาย
มีความรู้สึกแบบนี้ครับ เบิ่งเหล็กไหมแล้วโอ้
อืม
ครับ แต่ว่ามันยังนิ่มนวลอยู่มันยังหนุ่มอยู่
นิ่มนิ่มนิ่ม
แสดงว่า
มีคน
ระบบช่วงล่างและก็
ระบบช่วงล่างเป็นจังไดลอง
โอ้เป็นแบบ
อธิบายให้ฟัง
คือตัวเนี้ยจะเป็นMacPherson Strut นะครับเป็น เป็นแยกอิสระนะครับ
อ่า
บ่แมนคานเดียว
ครับ
ครับเขาจะแยกอิสระเลย คือตกล่องตกล่องข้างนี้คือจะบ่สะเทือนมาถึงข้างอีกข้างหนึ่ง
อืม เขาอ้อมไปพุ่นเนาะ
ตรงไป
อธิบายให้เห็น
นี่ก็ได้ครับอาจารย์ตรง
ตรงไปเลยมา
คืออธิบายให้แบบ
มาเลยครับ มันจะ
อ่า
ให้เห็นภาพเนาะ กับอธิบายแบบให้เห็นภาพเลยแบบ
อ่า
คือล้อข้างเนี่ยเขาตกหลุมเนาะเขาสั่นสะเทือนแต่ว่าคือเขาจะ
อืม
บ่มาถึงอีกฝั่งหนึ่ง
บ่มาถึงอีกฝั่งหนึ่ง
แมนครับ มันจะกับ
ขันสั้นสะเทือนฝั่งซ้าย
แมนครับ
บ่มาเทือนสะเทือนฝั่งนี้
ครับผมมันจะตัดกำลังการสั่นสะเทือนไปเลย
อ๋อ
นั่นแหละ อันนี้คืออธิบายแบบภาษา
ครับ
บ้านๆเขาอ่ะ เอาให้เข้าใจยังไงครับ
อืม อ่า
มันจะเป็นแยกอิสระ ครับพร้อมกับเหล็กกันโค้งอีกว่าเด้เขา
ถามแล้ว อ่า เดี๋ยว
อันนี้ได้ยินแต่เสียงแอร์ด้วยครับพี่ชาย
แม่ได้ยินแต่เสียงแอร์
ได้ยินแต่เสียงแอร์ด้วยครับเสียงเครื่องยนต์ไม่ได้ยินเลย
บ่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยเงียบ
บอครับ นี่ความพิเศษเขาบอกอันนี้เขาเอิ่นว่านี่ครับ กล่องมองรอบคันเนี่ยครับ
มันคมชัดกว่าเก่าอีกครับ
ใช่
จอคมชัด
คมชัดกว่า
แมนครับ
เก่าอีก
กล้อง
เป็น 3D ครับแม่น
กล้องรอบเป็นว่ารอบ
4D หรือ 3D อันนี้
ใช่ครับ
คือมันคมแล้วก็มันเฮ็ดให้มองบ่
อืม
สมจริงสมจริงนะครับ
แม่น บ่ปวดตาแล้วก็
อืม
อันนี้ก็คือที่ชาร์จโทรศัพท์
บ่ล้านตา อันนี้ชาร์จครับ
อ๋อ
มี wireless charge
Wireless Charger ครับแม่นครับ
charger
คันถ้าเกิดว่าผู้ใดลืมสายชาร์จมาเนี่ย
อ่า
บ่ต้องห่วง
ว่างนี่ได้เลย
นะครับวางโทรศัพท์ชาร์จได้เลย แบบไร้สาย
หน้าจอใหญ่ดีเนาะ
ครับ
หน้าจอใหญ่
12.3 นิ้วครับ
อ่า
ครับ
เท่ากัน
เห็นภาพ
จากตัว Smart กับตัว
อืม
Premium Luxury ซ้ำกันเบิดครับ
อ่า
แต่ว่าในเรื่องของออปชันมันก็จะต่างกันนิดหน่อย
ถามนะผู้จัดการ
อ่า
ครับ
ยงไอ้ คนมาลองหลายๆเนี่ยเขาเหยียบฮอด200มีบ่เนี่ย
มีครับ
อืม
นิ่มๆมัน
อันนี้ถาม
ครับ
เป็นบ่มีความรู้สึกครับ
เล่นซื่อๆดอก แต่ว่าอย่าขับเร็วเด้อพี่น้องขับรถอะ
อ๋อ ก็อยากจะสื่อสารบอกว่า
เออ
ก็เคารพตามกฎจราจรนะครับแมนครับ
เออแมนแมนอันนี้